อบอุ่นชื่นมื่น จอย ชลธิชา ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีหมั้นสุดเรียบง่าย ตัดสินใจ say yes พร้อมสละโสดแล้วล่ะค่ะสำหรับดาราสาวจอย ชลธิชา นวมสุคนธ์ หรือน้องนก จากละครฮิตในตำนานแรงเงา ที่เมื่อปลายปี หกสาม ที่ผ่านมา ได้เผยภาพโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย ถูกแฟนหนุ่มที่คบหากันมากว่า เจ็ด ปี ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า officially yours hashtag สามสิบเอ็ดทับสิบสองทับสองศูนย์สองศูนย์ ล่าสุดวันนี้ สาวจอยถือฤกษ์ดี ควงว่าที่สามีโต้งเข้าพิธีหมั้นกันแล้วเรียบร้อย ที่โรงแรม The Athenee Hotel a Luxury Collection Hotel Bangkok ท่ามกลางเพื่อนๆคนสนิทและครอบครัว โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นชื่นมื่น ทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับสาวจอยด้วยค่ะ